โอ้โห
ก็น่าจะเป็นเพื่อนสาวที่ช้อปปิ้งตัดสินใจกันได้ดี ไม่มีใครขัดใคร
เราจะห้ามกันไหม
ใช่ไม่มีใคร
ไม่มีใครขัดใคร
เราก็จะบรรลัยไปด้วยกันวันนี้
สะบัดเลยนะ อะไรเหรอเออ
เอออะไรด้วยกันวันนี้ มีงบอยู่คนละ5,000เธอจะช็อปเท่าไหร่
เฮ้ยทำ challenge กันไหม
ทำ challenge ไหม
ไอ
ให้เวลาคนละ 15 นาที
ใคร ใครช็อปน้อยที่สุด
โอ้ยเยอะไป
ไม่ได้จริง
ไม่ได้จริง15 นาทีไม่ได้เหรอ
ๆไม่ได้พี่แวนมันต้องตั้งใจเลือก
ไม่ได้พี่แอน
มันต้องตั้งใจเลือกมีเงินอยู่5,000
ใช่ต้องคิดให้เยอะ
เราสามารถแลกเป็นเงินสดได้ไหม
ไม่ได
เรา
้ voucher
ไม่ได้ voucher คือ voucher จะมาแลกเงินสดอะไรล่ะก่อน
แต่เราอาจจะเกินจาก voucher กันหรือเปล่าไง
เออนั่นน่ะสิ
challenge คือห้ามออกตังค์ตัวเองเลยแม้แต่1 บาท
ห้ามเด็ดขาด
เอาปะ กล้ารับคำท้าไหม
ยากมาก
กล้ารับคำท้าไหม
I dare you นะด้วยกัน
อันในหัวตอนนี้อยู่เท่าไหร่
ไม่ซื้อสะไม่ซื้อ
ไม่มันเป็นไปไม่ได้ที่จะซื้อได้5,000เป๊ะปะ
เป็นไปได้ค่ะ
เป็นไปได้ หนูมีมือถือ
หรอ
หนูสามารถ calculate ได้นะคะ
อืม
มีคิดสิ
แล้ววันนี้เขาลดตั้ง 50%ยังไงมันก็ต้องมีเศษอยู่แล้ว
เออ ใช่ ใช่
ก็ซื้ออย่างละ1,500ชิ้นก็ครบแล้วเห็นปะ
ไม่เราอยู่คิดไหมว่าแบบ
ไม่คิดแรงนะหรอวันเนี้ย
type อะไรที่อยู่จะไปซื้ออะไรเงี้ย
อ๋อ มันเตือนใช่ไหม เขาให้ปิดตัวกรอง ปิดตัวกรองคืออะไรอ่ะ
อยากได้เนี่ยทาตากับ
ไม่เห็นมีอะไร
อ่า
น้ำหอม
อ่า
อ๋อ
ไอคิดถึงคุณครูเหมือนกัน
แต่น้ำหอมเต็มละ
perfume perfume อันเดียวก็
นั่นไง
5,000 แล้วหรือเปล่าถึงไหม
ซึ่ง มันจะ รับคำท้าไหมด้วยความที่
เอ้ยซื้อแปรงแต่งหน้า
มี
มันต้องมีอีก
มีอีกเหรอ
เราอ่ะ
มันต้องมี
มิสแกรนด์ยังไม่มีแบรนด์เครื่องสำอางเข้าหนูหยิบอะไรได้หมดเลย
อ่า
นะคะ ไม่เป็นไร ไม่ติด
เข้าได้นะคะไฮดี้เป็นแบบว่าชอบแต่งหน้ามากพูดตรงว่าเข้าได้สุดๆเนาะพวกเราเนาะ
เข้าได้นะคะ อ่า
นางงามแกรนด์ในแต่งหน้าปังทุกคนรีวิวได้แบบปังสะบัดอ่า
ผิวธรรมชาติอ่ะเข้าได้นะคะอะไรที่มันเกี่ยวกับหน้าสดอะไรเงี้ยเข้าได้
อ่
แค่เดียวนะ
เลย
า
มีวิงไว้แล้ว
อ๋อเข้าแล้วนี่เธอเข้าแล้ว
นี่ไง
เซรั่มไง
นี่ ฉันก็เข้าแล้วพี่พร
มี เซรั่มเรามีวิงไว้แล้วชาลอตเรามีวิงไว้แล้ว
เซรั่ม อย่างอื่นไงที่เป็นเกี่ยวกับ makeup ห่มาย
ใช ที่เป็นแบบช่วยเรื่อง
makeup
ถึง
skin โฟลิโออะไรเงี้ยเข้าได้นะ
อืม ดูจากทางไหนได้บ้างคะ ทางนี้แหละค่ะ ดูได้ทางเดียว
ทางไหนใช่ไหมคะดูจากทางบ้านเลยค่ะ
หรือว่า หรือเราจะไลฟ์ผ่านติ๊ก มิสเพจมิสแกรนด์ไทยแลนด์ดี
เอาที่มีฟิลเตอร์อ่ะ
filter filter ก็มีแค่ TikTok อ่ะ
ไหนว่าสวยนะสดแล้ว you มาฟิลเตอร์อะไรเดี๋ยวเธอ
แล้วคือเช็คมากทาง
มันต้องมีบ้าง
ทางค่อนข้างดีสะบัดเลย
นึกว่าอยู่บนดาวอังคาร
คือทุกคน เขาบอกให้ไปไลฟ์เพจอ่ะมันไม่ได้ไหมอ่ะน้องก็ต้องการฟิลเตอร์เนี่ยคือตอนเนี้ยคือ
เอาเหรอ เพจก็ได
เห็น IG ไหม
้
เห็นปะ
เพจ IG
เพจเลยจี
ฟิลเตอร์ดีน
เออ
ฟิลเตอร์ดิ
ะ
จริงมันไม่
เนี่ยเห็นปะ
ทำไมไม่ไลฟ์ใน IG
please turn off the filter เนี่ยเขาบอกว่า please turn off filter
แรง ยังไง
รักน้อง
หลอดยังไงดี
You say this you kill me ดีกว่า
เขาบอกว่าให้ take off filter อะ why อะ Why you want take off filter นะคะทำไมอะ
you จะสู้ใช่ไหม
เออ
ไลฟ์เพจดีกว่า มีเดี๋ยวคนบอกให้ไลฟ์เพจ TikTok ไม่ค่อยชัดค่ะ
เดี๋ยวไลฟ์เพจตอนถึงแล้วดีกว่า
อ๋อ แล้วคิดว่ามันขาดฟิลเตอร์ไม่ได้ใช่จริง น้องอะ
ค่อนข้างที่จะต้องฟังสะบัดตลอดเวลา
มันมีฟิลเตอร์อะไรเหรอ พี่มองไม่ออกเลยพี่คิดว่าหน้าน้องเป็นแบบนี้
ใครถึงนู่นแล้ว
เดี๋ยวนะ
ใครถึงที่นู่นแล้วบ้างแนะนำหน่อย
มันเหมือนนะเนี่ยนี่ก็หน้าน้องก็เป็นแบบนี้นะฟิลเตอร์
โอ้โห สว่างวาบนึกว่าอยู่บน
อ้าวเหรอ แต่ในเครื่องพี่มันเป็นแบบนี้ หนูดูเครื่องมี
เออว่ะ
ของพี่ปกติแต่ทำไมคนอื่นมันถึงสว่างขนาดนั้น อืม อืม ลาพันเซล
ใครถึงแล้วกดหนึ่ง
ตอนนี้ใครถึงแล้วกดหนึ่งใช่
ไหนรายงานตัวเร็วว่าใครไปถึงแล้วบ้างใครจะไปเจอกันบ้าง
ใครมีขนมให้กินบ้าง
เลไงเธอเลอยู่ไหนเนี่ย
อยากกินขนม
นี่ไม่ขนม
ขนมที่มันเป็นแป้งอ่ะ
ขนมที่เป็นแป้งอะไรอ่ะ
อ๋อ
Krispy Kreme เหรอ
พูดชื่อมาเลยได้ไหม
ไม่พูดเขาไม่เข้า
You always แบบว่า
อ๋อซุบซิบอ่ะซุบซิบ
eat Krispy Kreme นะคะ
ไม่ใช่ที่ห้องอยากกินขนมปังไง
อ๋อไม่
ไม่อยากกินของหวานอ่ะ
ไม่อยากกินขนม
เอาข้าวกะเพราไข่ดาวหนึ่งที่ค่ะใครสามารถหาให้ได้บ้าง
ห่างไกลขนมมาก ห่างไกลจากขนมมากเลย
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ข้าวไข่ ข้าวกะเพราไม่เผ็ดไข่ดาวไข่ดาวเยิ้ม
If I turn off the internal filter อะไรอะ
ๆแล้วก็
it will be more beautiful น้องก็
น้ำเอาเป็น
beautiful anyway ไม่ต้องหรอก
น้ำเปล่า
เปล่า
หนู
น้ำเปล่าไม่เย็นนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะ
เหมาโดนัทมาให้น้องสาวเฮ้ยน้องบอกไม่ต้องซื้อโดนัทพี่ขอโทษเมื่อกี้พี่พูดผิด
สมัครเอกมาก เอาข้าวกะเพราไข่ดาวค่ะจริงๆจริงจังๆไม่ไหวแล้วหิว
พิซซ่า
ไม่เอาอ้วน
ไอ
เฮ้ย
บอกกินแป้งไงนี่พิซซ่าไงที่อยากจะซื้อแป้งเฉยๆนะให้น้อง
ข้าวก็คือแป้งนะ
ซื้อแป้ง
ใช่ปะ ข้าว
ข้าวก็เป็นแป้งใช่
ข้าวคาร์โบไฮเดรต
อะ
ไม่รู้ไม่ค่อยรู้
ข้าวกับแป้งเหมือน
ข้าวก็คือ
อะไรเท่าไหร่
กันไหม
คาร์โบไฮเดรตก็คือแป้งมัน
หนูเป็น
อ่ะ
Miss
คืออัน
ถูกแล้วอัน
Healthy ไง
เดียวกันคือเรื่องเดียวกันเออ
เดียวกันเออ
หนูเป็น Miss Healthy หนูกินหมดทุกอย่างอะ
ไม่เซลดี
Miss Healthy
หิวดิ
วิสกินตลอดไม่หยุด
หิวดิ อาจสรุปยังไม่ได้กินข้าวกลางวันทั้งคู่เหรอ
ยังข้าวเช้าก็ยัง
ยังค่ะ
ไอ
ข้าวเช้าแล้วไฮดี้ข้าวเช้า
จริงเหรอ
เอาไงดีกินกันไหม <laughs> เราค่อยทำงานเลยเหรอ
มีคนซื้อกะเพรามาปะ
ไม่กินเนี่ยตายละ
มีเวลาอีกครึ่งชั่วโมงทันอยู่นะ
ของโปรดนี่เหมือนกันนะกะเพรา
เราแอบไปกินข้าวก่อนใช่ไหม
แบบคิดอะไรไม่ออกก็กะเพรา
เราคือแวนไม่ค่อยได้มาห้างนี้เลยมันไม่ค่อยรู้อ่ะสยามสแควร์
กินได้ไม่เบื่อเลย ก็ชอบทำกินเองด้วย ไม่รู้เหมือนกัน
วัน ความสยามคือฉันไม่ได้เป็นเด็กในตัวเมืองฉันเรียนอยู่ชานเมืองนี่ก็นะ
ไม่ใช่เด็กกรุงเทพเลย
เห็นไหมซอยมันจะมี
เป็นเด็กบ้านนอกนี่
เออเด็กบ้านนอกเด็กภูเก็ต
ซอยข้างเลย
อยู่บ้านนอก
เด็กภูเก็ต
มันเป็นซอยๆอยู่ใช่ไหมคะอืม
เพิ่งเขากรุงมาครั้งแรกเราจะเบียดทำไมเอ้าโอ้
ซอย พอดีเดี๋ยวพี่ทะลุ
เออล่ะ
อืมไม่รู้
ไม่รู้เรื่องเลยครับ
เมื่อวานกูเร่งตายส่งเด้งพลัด
สีทองแดงให้เลย
อ้ายเลยนะอยู่กลอง เออ
แดงที่ไหนอะ
ห้องทองมัน
ทุ่งทอง
เออเขาให้แร่งตายแบบร้อยหนึ่งนี่
ร้อยนี่ร้อยนัดเลย
แต่เลขดังบางทีก็ซ่องรอยก็มีว่ะ <laughs> แพงนักนี่
เวลาพูดภาษาใต้เหมือนผู้ชายพูดเลยอ่ะ
ใช่เสียงมันจะทุ้ม
ให้เพื่อนซ่อนเพื่อนคนคอน
เออ
แรงได้แต่ว่าทองแดงผัดแค่นั้นนะ
แรงไม่ได้
แรงได้เนี่ยแรงอยู่
แรงเราคนค้ำค้ำไหม
เราคำไรเอาคำ
เออ
มาก็แรงด้วยกันนั่นมา
ทองแดงพลัดกันสะบัดเลยนี่ ก็ประมาณเนี้ยค่ะไม่ค่อยได้คุยกับที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่เก่งนะ แบบพูดภาษาใต้ได้เก่งกว่าคนใต้เอ้ยเขาเป็นคนใต้นี่หว่า
อ่า
อ่ะอ่า
อืมอ่า
อ่าอ่า
อ่าเป็นคนใต้อ่ะ
ไม่พี่เคยเจอเพื่อนตอนมหาลัยอะบอกให้พูดใต้เขาพูดไม่ได้เขาบอกเขาเป็นคนนครเนี่ยบางทีเหมือนสำเนียงไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่
คนนครส่วนใหญ่อาจจะไม่ได้พูด
เฮ้ยนี่ลอนดอนหรือเปล่า
ใต้ขนาดนั้น หืม
เหมือนลอนดอนเลยเนาะ
เนี่ยเหรอตึกเนี่ยเหรอ
Everything is London เพราะว่าอยากไปมาก
ลอนดอน
มัน
ก็ไปมาแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ไหมใช่ไหม
ฮะ ทำอะไร ไม่มันมีเพลงเดี๋ยวชื่ออะไรนะ
ไอ้หนูดีร้องเพลงอะไร
ไอ้ที่ดีร้องอ่ะ
อะไรนะ นึกออก
ไม่ใช่
อะไรสักอย่างเหรอ
ไม่ใช่ไม่ได้ร้องอย่างนี้
อะร้องไงแล้วนะ
งั้นนะ ยันตาดือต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 ือ
เอ้ย เอ้ย
นี่ตือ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 
อะไรสักอย่างอ่ะ
เออ
ดื้อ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 
ไม่ใช่ละอะไรไม่ใช่ละอะไรไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ยงตาเจือตือตือ่ตือตือ
ไม่ใช มันมีอีก
ยิงตือเนี่ยที่เป็นงิ้วไงที่เป็นงิ้วงิ้วอ่ะ
เอาละเราไม่หลับละ
นั่นไงหาเพลงไม่เจอไว้นอนไม่หลับนะจริง อ๋อ ตรงนี้ที่เป็นเวทีใช่ไหม
ปิดหมดแล้ว
ที่เขาบอกว่าอยากให้อิงฟ้ามาจอยตรงนี้มากนะคะแต่ว่าหาเวลาไม่ได้คือ
เอาหนูไปแทนปะล่ะ หนูก็ร้องเพลงได้นะใช่
มาหนูมาร้องเพลงเหรอ หนูมา entertain ให้น้องๆเอ๊ะ
หนูก็ร้องเพลงได้ทำไมอ่ะทำไมหนูร้องเพลงไม่ได้
แต่เราต้องมีพี่ฟ้าคอยดึงคีย์
ต้องมีนี่ต้องมีคนช่วยแบบ
ดึงคีย์แบบว่าเอะอันนี้นี่อ่ะแล้วนั่นก็จะได้
อ๋อนี่สินะสยามสแควร์
นี่สินะสยามสแควร์ที่ฉันเคยมา
โอ้ยเด็กมาก
ไม่เคย
ใช่
ไม่ได้หรอกพี่ตี้
ต้องรักแห่งสยามเท่านั้น
ก็เป็นเด็กหยาม
เออ
หยำเลย
หยาม
อย่า
อ๋อนี่คือสาวสแควร์แล้วเหรอนี่
ใช่ตรงเนี้ยนะ
ไม่เห็นเหรอเป็น square อะ
ใช่เออ
เออ เขาทำใหม่ด้วยนะ
อ่ะ
เออนี่เด็กในเมืองไงนี่ ซ่อนเด็กโปเก็ตในตา
ไม่ใช่กูเห็นใน TikTok กูก็อยากมาเหมือนกัน ที่เขามีคอนเสิร์ตไม่ใช่คอนเสิร์ตที่คนมาร้องเพลงอะที่คนเยอะๆ
เขาบอกทาง TikTok ลายตามากเนี่ยเข้าใจเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะ พอรถมันสั่นแล้วมัน shake เนี่ยมัน shake ตลอดเลย
ทั้งคนยังลายตาแล้วที่นั่งอยู่ตรงนี้จะอ้วกแล้วอะ
ใช่ คนหยุดก่อน
ไม่พี่ไง
อ๋อถึงแล้วใช่ไหมคะ
จะกินข้าวก่อนไหม
อ๋อทานข้าวก่อนเออเราแอบกินข้าวก่อนดีกว่า
เดี๋ยวจะพาไปมุมนี้เลย
โอเค โอเค
อะไร
เนาะยังไง
อะไรเมื่อกี้จะตีเหรอ
กินไม่กิน
กิน
แล้วได้ทำหน้าทำตา โอเคงั้นแค่เนี้ยแหละ
ไปกินข้าวก่อนนะทุก
ถ้าทำจะตี
ค่ะกินข้าวนะคะบ๊ายบาย
คน
See you.
see you.